อัปเดตล่าสุดในวันนี้ 20 มีนาคม 2568 ลมพัดแรง ลมหนาวปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทย ส่วนภาคใต้ มีลมตะวันออกพัดเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยคลื่นลมค่อนข้างแรง สภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้จะมีอากาศหนาวเย็น ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมจนถึง 26 มีนาคม เตรียมร้อนละอุ วันที่ 27 พายุฝนฟ้าคะนองเริ่มเกิดขึ้นจนถึงต้นเดือนเมษายน ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้ 20 มีนาคม 2568 บริเวณประเทศไทยยังมีอากาศค่อนข้างเย็น โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนมีมวลอากาศเย็น มีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมตั้งแต่ไอโซบาที่ 1016 ถึง 1020 พาดผ่านบริเวณตอนบนของไทย ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิยังลดลง ส่วนภาคใต้มีลมตะวันออกและมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นลมค่อนข้างแรง โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง ประกอบกับจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง บริเวณอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พี่น้องภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก พี่น้องชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง ส่วนพี่น้องเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งจนถึงประมาณวันที่ 21 คือวันพรุ่งนี้ สภาวะอากาศของประเทศไทยฝุ่นละอองหมอกควันในประเทศไทยยังมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะภาคเหนือเนื่องจากเป็นเทือกเขาล้อมรอบบริเวณภาคเหนือการลอยตัวของฝุ่นละอองหมอกควันเป็นไปได้น้อย ส่วนภาคอื่นๆ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกที่มีมวลอากาศเย็นและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรง ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย วันนี้การระบายอากาศค่อนข้างดี สภาพอากาศของประเทศไทยในแต่ละภาคยังมีโอกาสเกิดฝนกันได้เล็กน้อยบางแห่งโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขา บริเวณภาคเหนือมีเมฆบางส่วนและมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนและตาก ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันอยู่ที่ 25-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในช่วงเช้า โดยจะมีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 16-20 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย มีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าที่ภาคกลางประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส และสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย มีลมพัดแรง ไม่มีรายงานปริมาณฝนเกิดขึ้นเลยค่ะ อุณหภูมิช่วงเช้าประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักได้บางแห่ง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 23-27 องศาเซลเซียส และช่วงกลางวันสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส อ่าวไทยตอนบนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออก พัดด้วยความเร็วประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่ามีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นลมสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2-3 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ได้แก่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-36 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ประกอบกับมีลมพัดแรงด้วยค่ะ วันนี้มีลมพัดแรงกันตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยทีเดียวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยฝนเริ่มลดน้อยลง อากาศหนาวเย็นตอนบนของไทยค่ะ ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นได้เพียงเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ ส่วนภาคเหนืออาจมีฝนเล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขาค่ะ ตั้งแต่วันที่ 20 ไปจนถึง 22 มีนาคม ยังคงมีอากาศเย็นๆสบายๆค่ะ ในแต่ละภาคสัมผัสอากาศเย็นในช่วงฤดูร้อนกันเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 26 มีนาคม เตรียมรับมืออุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และคาดว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 40 องศาเซลเซียสในวันดังกล่าวค่ะหลังจากนั้นมีอากาศร้อนต่อเนื่องกันมา เมื่อมีความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกมาสะสมอยู่ในประเทศไทย จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอีกครั้ง เริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำของวันที่ 27 ไปจนถึงประมาณวันที่ 3 เมษายนค่ะ บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศค่อนข้างแปรปรวนปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก มีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะ ประมาณร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ ในเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายน ปีนี้มีอากาศค่อนข้างแปรปรวน มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระลอก เนื่องจากขั้วโลกเหนือมีลมเจ็ตสตรีมคือลมระดับบนลมกดค่ะ ได้พัดต่ำลงมา จึงนำความหนาวเย็นจากบริเวณขั้วโลกเหนือลงมาปกคลุมที่ประเทศจีน และเมื่อมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงประเทศไทย จึงได้รับผลมีอากาศเย็นในช่วงฤดูร้อนกันเลยค่ะ พี่น้องบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลสุขภาพกันด้วย อากาศค่อนข้างแปรปรวน ตั้งแต่วันที่ 23 อากาศจะกลับมาร้อนอบอ้าวอีกครั้ง โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ 40 องศาเซลเซียสได้ช่วงประมาณเมษายน ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงปลายเดือนกันเลยทีเดียว อุณหภูมิในแต่ละภาคประมาณ 40 ไปจนถึง 43 องศาเซลเซียส เริ่มร้อนอบอ้าว ปริมาณฝนก็ลดน้อยลงในช่วงเดือนเมษายน จะมีฝนได้เพียงบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน อัปเดตมวลอากาศเย็นในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ บริเวณประเทศไทย พื้นที่ใดเป็นสีน้ำตาล จนถึงสีแดงเข้มๆค่ะ จะมีอากาศหนาวเย็น วันนี้มีลมเหนือ ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย และมีทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน บริเวณภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขา ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร บริเวณดังกล่าว อาจมีลมพัดค่อนข้างนิ่ง เนื่องจากมีแนวลมแปรปรวนค่ะ ทิศทางของลมไม่แน่ทิศภาคกลางจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมฝ่ายตะวันออกพัดลงมาปกคลุมด้วย ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีไอโซบาร์ที่ 1020 จนถึง 1022 หากมาในช่วงฤดูหนาวจะหนาวสั่นกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ในช่วงนี้เดือนมีนาคม ประเทศไทยมีอากาศร้อนอบอ้าวมายาวนาน เมื่อมีมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1020 จนถึง 1022 พัดผ่าน จะเป็นอากาศเย็นสบายๆจนถึงประมาณ 22 องศาเซลเซียสซึ่งอากาศเย็นอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียสจนถึง 22.9 องศาเซลเซียสค่ะ เช้าวันนี้บริเวณประเทศไทยมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 17 องศาเซลเซียสจนถึง 21 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน โอกาสที่จะมีอากาศหนาวเย็น 17 องศาเซลเซียสจะอยู่ที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ตั้งแต่จังหวัดแพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 จนถึง 23 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16 ไปจนถึง 17 องศาเซลเซียส ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตั้งแต่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ มหาสารคาม ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 18 จนถึง 19 องศาเซลเซียส เป็นอากาศหนาวเย็นกันทั้งภาค ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เข้าสู่ช่วงกลางวันประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น แต่สูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน 35 องศาเซลเซียสค่ะในวันที่ 20 วันจนถึงวันที่ 22 มีนาคม อากาศยังคงเย็นสบายๆในช่วงเช้า ส่วนช่วงกลางวันอาจมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงวันที่ 22 มีนาคมค่ะ ภาคกลาง ช่วงเช้าวันนี้ อุณหภูมิต่ำสุดที่ภาคกลาง ด้านหน้าเทือกเขา ได้แก่กาญจนบุรี ราชบุรีจะอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส ยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น ส่วน 23 องศาเซลเซียสจะเกิดขึ้นในจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ประมาณ 23-24 องศาเซลเซียส ในช่วงสายบริเวณภาคกลางอุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 31 ไปจนถึง 33 องศาเซลเซียส วันนี้เริ่มมีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดที่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีและสระแก้วประมาณ 21-22 องศาเซลเซียส ฉะเชิงเทราประมาณ 22-23 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนใหญ่จะมีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว เช้ามีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-24 องศาเซลเซียส ช่วงบ่ายของวันที่ 20 อากาศจะเริ่มร้อนอบอ้าว ทั้งบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ มีลมพัดจากลมฝ่ายตะวันออกประกอบกับมีสองฝั่งขนาบด้วยทะเลค่ะ บริเวณภาคใต้จึงมีอากาศเย็นสบายจากลมพัดนี้เองค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีมวลอากาศเย็นก็มีอากาศสบายๆได้ มีหนาวได้ บริเวณภาคใต้อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 24 ไปจนถึง 26 องศาเซลเซียส โดยบางพื้นที่ในช่วงกลางวันอาจมีอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30 จนถึง 33 องศาเซลเซียส พี่น้องบริเวณภาคใต้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนเกิดขึ้น แต่จะมีลมพัดแรงจากลมทะเลค่ะ ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง อัปเดตปริมาณฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ในวันนี้ประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เหลือฝนเพียงบริเวณภาคใต้ เพราะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1018 ถึง 22 เป็นมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะ เส้นเป็นสีชมพูเมื่อไหร่ บริเวณใดจะมีอากาศร้อนอบอ้าวก็จะหนาวเย็นลงมาทันทีค่ะ เช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนบน เช่นเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่บึงกาฬ นครพนม สกลนคร หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู และจังหวัดเลยค่ะความหนาวเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยไปจนถึงประมาณวันที่ 22 มีนาคม โดยมีอากาศเย็นๆ มีลมพัดบางๆเบาๆ บางพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงได้ เนื่องจากพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้น หากมีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันอยู่ยาวนานหลายวันค่ะ วันที่ 20 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคใต้อาจมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อย ในจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่อำเภอขนอม สิชล ท่าศาลา นพิตำ พิปูน ฉวาง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ทุ่งสง ชะอวด ลานสกานาบอน โดยปริมาณฝนที่นครศรีธรรมราชจะมีฝนเล็กน้อย และที่พัทลุงจะเริ่มมีฝนตั้งแต่ควนขนุน อำเภอเมืองพัทลุง บางแก้ว เขาชัยสน ส่วนบริเวณอื่นๆฝั่งตะวันตกของจังหวัดพัทลุงจะเป็นฝนบางเบา และจังหวัดตรัง กระบี่ สตูล จะมีฝนกันได้เล็กน้อยในวันนี้ค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ภาคใต้จากลมฝ่ายตะวันออก จังหวัดกระบี่อาจมีฝนเกิดขึ้นเกือบทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่อำเภอเมืองกระบี่ เขาพนม เหนือคลอง คลองท่อม ลำทับ และเกาะลันตา มีฝนตกหนักกันด้วยค่ะ ในจังหวัดกระบี่ในวันนี้ ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ส่วนบริเวณอื่นๆ จะเป็นฝนบางเบา เช่นจังหวัดตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส พี่น้องบริเวณภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส จะมีฝนเกิดขึ้นในบางแห่ง จากอิทธิพลของความหนาวเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนจึงเพิ่มขึ้นในช่วงนี้เพราะความชื้นที่ได้จากลมตะวันออกนำพามาจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างค่ะ ในวันที่ 22 มีนาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทย 22 มีนาคม จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสและภาคเหนือฝั่งตะวันตกคือเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ วันที่ 23 มีนาคม ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มตั้งแต่สุราษฎร์ธานี ลงมาจนถึงนราธิวาส ทำให้บริเวณประเทศไทย มีฝนเว้นช่วงบ้างไม่กี่วันค่ะ หลังจากนั้นก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้น หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึง 27 มีนาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยค่ะ 27 มีนาคม มีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทย และจะทำให้มีความชื้นเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกวัน ตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน รับมือ ลมพัดแรง และมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ